วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่ซิน
จามจุรีสแควร์
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จามจุรีสแควร์นะคะ
กินอาหาร canteen ปกติเลย
ชวนทุกคนมากินข้าวกันนะคะมากินอะไรสั่งอะไรกันก่อน
อ่า
เดี๋ยวให้เก๋แนะนำก่อนละกันเนาะวันนี้นะคะ ก็เก๋เป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยว แต่เวลาเดี๋ยวนี้ตั้งแต่แบบพอเราดูแลตัวเองอะเรารู้สึกว่าเราแบบเราไม่อยากกินเส้นอะเรารู้สึกว่าเส้นอะพวกแป้งขาวๆอะมันจะ carb มันจะแบบสูงไง
ครับ
เราก็เลยเลี่ยงเก๋ก็เลยแบบเลี่ยงที่จะกินพวกเส้นๆเนาะโดยเปลี่ยนมาเป็นเกาเหลาเนาะ
สูง ใช่เลย
แล้วก็เมนูที่เก๋กินวันนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ เกาเหลาแบบนี้นะคะ
จะอืม
การกินเกาเหลาอะถามว่ามันโอเคไหมมันโอเคนะคะ แต่สิ่งที่เราอาจจะเลี่ยงก็คืออย่างที่เมื่อกี้เก๋สั่งเนาะตั้งแต่สั่งเลยก็คือไม่เอากระเทียมเจียวสองเลยการกินน้ำซุปนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำซุปอ่ะมันจะมีโซเดียมค่อนข้างสูง ที่เก๋ช่วยนะคะ ในการลดโซเดียมในร่างกายของเก๋ก็คือหนึ่งเลยคือเก๋จะดื่มน้ำเยอะขึ้นนะคะสองเก๋จะมีตัวลดบวมตัวนี้ช่วยนะคะ ตัวนี้นะเขาเรียกว่าลดบวมนะคะ
ไม่ใช่ยานะ
ไม่ใช่ยาตัวนี้มันทำจากใบพาสลีย์นะคะ ซึ่งมันอยู่ในพวกแบบในสเต็กนะวางบนสเต็กวางบน
สปาเกตตี้
อาหารญี่ปุ่นแบบนั้นนะคะ ของพี่ซินตัวช่วยของพี่ซินคืออะไร พี่ซินมื้อนี้ขาดอะไร
คือ มื้อนี้อะมันมี carb ดีละฟักทอง นะคะ โปรตีนสูงก็คือมีทั้งไข่ทั้งเห็ด
อือหือ
อืม ผักใบเขียวก็จะมีแคลเซียมสูง
ค่ะ
นะคะประมาณนี้นะแต่ว่าคนเราต้องได้ห้าหมู่ครบมันยังขาดอยู่ตัวหนึ่งก็คือไขมันดีเป็นไขมันดี
นี่โชว์ให้
ใช่
จะเป็นตัวนี้นะคะที่พี่ซินกินช่วยนะคะ ตัวนี้
ไขมัน